You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเค เอาสั้นๆสำหรับตัว BLA นะครับ เรามีมุมมองยังไงบ้างครับ แล้วก็ภาพรวมคร่าวๆของงบไตรมาสสอง เอาคร่าวๆนะครับ คร่าวๆ
ครับก็ BLA เนี่ยในรวมๆนะครับก็ ถือว่าเซอร์ไพรส์นะ performance ในไตรมาสสองนะครับเพราะว่าถ้าถ้าถ้าเราดูคือเขาพึ่งพาก็ขายหน้าแบงค์ ที่ บี บี แอล เป็นหลักนะครับแล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นตัวแทนตอนแรกก็คิดว่าจะแย่แล้วเพราะว่า โดนผลกระทบจากการปิดเมืองปิดล็อกดาวน์อะไรพวกนี้นะครับผมตอนแรกผมคิดว่ามันก็ขายยากแต่ว่าตัวเลข ตัว first year premium หรือว่าเบี้ยประกันภัยรับปีแรกนะครับอันนี้เป็นกินเป็น indicator สำคัญนะครับเบอร์สำคัญต่อกำไรด้วย นะครับว่าก็ถือว่าไตรมาสสองเนี่ยขายได้ดีขึ้นทั้ง Q on Q แล้วก็ year on year นะครับตัวเลขคร่าวๆที่ผมมีเนี่ย ตัวตัวเบี้ยประกันปีแรกเนี่ยไตรมาสสองน่าจะปิดได้ที่ประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อย กว่าล้าน นะครับก็จะถือว่าโตขึ้นเยอะมากนะครับถ้าเทียบกับไตรมาสหนึ่งปีนี้เนี่ยโตขึ้น สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเทียบกับ year on year หรือว่าเทียบกับไตรมาสสองปีที่แล้วที่มันปิดเมืองแบบ full scale lockdown เนี่ยโตขึ้นมาเกือบเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าไตรไตรมาสสองเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีในในเรื่องการขายนะครับแล้วก็ตัว Product ที่ขายได้ผมเข้าใจว่าเป็น Product ที่ Margin ดีด้วยนะก็คือเป็น Product Participation Program ก็คือเป็นเหมือนกับว่ามี fix ผลตอบแทนส่วนหนึ่งแล้วก็มีผลตอบแทนส่วนหนึ่งที่ variable ตาม performance ของของ ตัวกองทุนนะครับก็ทำให้บริษัทประกันไม่ต้องรับความเสี่ยงเรื่องการจ่ายผลตอบแทนเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นตัว Health Insurance นะครับที่ที่ขายค่อนข้างดีนะครับดังนั้นเนี่ยก็ ผลงานไตรมาสสองเนี่ยผมกำไรเนี่ยต้องบอกว่าธุรกิจเนี่ยมันมันคาดเดายากเพราะมี mark gain loss จากเงินลงทุนตลอดเวลานะครับแต่ว่าถ้าดู core performance เนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับ อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยที่ที่อยากจะอัปเดตกันก็คือตัว เรื่องโควิดนะครับสถานการณ์โควิดเราก็เห็นว่า บริษัทประกันเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามีความเสี่ยงนะครับเราเห็นบริษัทประกันภัยต้องถึงขั้นบางรายก็อยากจะยกเลิก ตัวตัวกรมธรรม์ที่เจอจ่ายจบพวกนี้ไปแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ว่า BLA เป็นประกันชีวิตนะครับไม่ได้มีประกันโควิดแบบที่ว่าเจอปุ๊บจ่ายเลยแต่ว่ามีความเกี่ยวเนื่องกันสองส่วนก็คือการเบิกค่ารักษาพยาบาล นะครับบนประกันสุขภาพกับอีก part หนึ่งก็คือตัวการเบิกตัวตัวประกันชีวิตนะครับในกรณีเสียชีวิตนะครับก็ อัปเดตตัวเลขมาเนี่ยจริงครึ่งปีแรกนะครับตัวเลขไม่ได้น่ากลัวมากนะครับก็คือยอดเคลมรวมทั้งหมดเนี่ยจากการเสียชีวิตจากโควิดก็ตามหรือว่าการเข้าโรงพยาบาลจากโควิดนะครับก็รวมกันอยู่ประมาณสัก ร้อยล้านบาทบวกลบนะครับไม่เกิน
อืม
ตัวเลขร้อยล้านเนี่ย ถามว่าเยอะหรือน้อยนะครับเทียบกับ เรียกว่าเป็นเบี้ยประกันจ่ายนะครับก็คือผลประโยชน์จ่ายคืนเนี่ยปีหนึ่งเนี่ย BLA จ่ายอยู่ประมาณสัก สามหมื่น ถึง สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับ
โอ้โห
มีตรงนี้ top up มาร้อยหนึ่งก็
อืม
ผมคิดว่าไม่มีนัยยะนะผมคิดว่าก็คือเราเราเรามันถือว่าไม่ได้เป็นค่าใช้จ่ายที่ส่วนเพิ่มที่เยอะนะครับแน่นอนครึ่งปีหลังน่าจะเยอะขึ้นนะครับถ้าดูจากตัวเลขผู้ติดเชื้อกับผู้เสียชีวิตที่ที่ยังเพิ่มขึ้นอยู่นะครับแต่ผมคิดว่าตัวเลขก็คงไม่ได้มีมีนัยยะไปกว่าแบบร้อยล้านแล้วครึ่งปีหลังจะเป็นพันล้านอย่างเงี้ยนะครับคิดว่าคงไม่เป็นแบบนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยก็ถ้าถ้าดูจากสองภาพคือหนึ่ง
อืม
core performance ทำได้ค่อนข้างดีเซอร์ไพรส์เรา นะครับแล้วก็ขายตัว product ที่ margin ดีด้วยนะครับกับสองคือผลกระทบจากโควิดผมคิดว่า พอบริหารจัดการได้นะครับไม่ได้มีประเด็นมากนะครับดังนั้นเนี่ยตัวนี้ ราคาหุ้น soft ลงมาผมเชื่อว่าน่าจะลงตาม bond yield นะครับเพราะว่าตัวนี้เราเล่นนี่ก็เทรดตาม bond yield เยอะแต่ว่าถ้าดู valuation จริงตอนนี้ ไม่ถึงหนึ่งเท่า book นะครับซึ่งผมคิดว่าอยู่ในที่โซนที่ถูกมากนะครับแล้วก็น่าเก็บสะสมสำหรับใครที่เล่นเป็นธีมระยะกลางยาวนะครับ
ใช่ครับก็ดูจากราคาหุ้นนะครับถ้าเป็นกราฟขวามือตอนนี้ก็เทรดอยู่ประมาณแบบ book ก็คือมากกว่าลบหนึ่ง standard deviation นะครับแต่ถ้านับ พี อี นี่ถูกกว่าเดิมอีกนะครับตอนนี้ พี อี เราอยู่ลบต่ำกว่าลบเออจริงๆทั้ง พี อี ทั้ง P book อะพอๆกันเลยนะครับอยู่ต่ำกว่าลบหนึ่ง standard deviation นะครับประมาณสักลบหนึ่งถึง หนึ่งจุดสองห้า นะครับก็ถ้านับเป็น พี อี ratio ก็ตอนนี้ก็คืออยู่แบบต่ำกว่าสิบเท่าอะครับนะครับแล้วก็ถ้าเป็น book นี่คือก็อยู่ประมาณไล่ๆกับบริเวณ book value นะครับที่สำคัญคืออะไรที่สำคัญคือตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเอ่อที่บอกว่าเราเราจะเล่นตาม bond yield ถูกไหมครับซึ่งถ้าใครจำได้วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับผมบอกกับคุณว่าเดี๋ยวเรานะครับจะเริ่มมีการ add นะครับหุ้นเข้ามานะครับที่มันเป็นสองธีมของเรานะครับธีมแรกนะครับก็คือธีม Signal Tapering นะครับ Higher Spread สองทับสิบ ปีนะครับซึ่ง ตัวแรกตอนนี้วันนี้เลยนะครับหุ้นตัวแรกที่เราใส่เข้าไปผมไม่ค่อยใส่เข้าไปนะแต่ว่าถ้าใครอยากจะเก็งกำไรหรือว่าจะดักทางพวกเราก็เชิญนะเปิด ธีมของเราเนี่ยคือธีมไหนอะไรยังไงนะครับเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็หวังว่านักลงทุนอาจจะมีทำการบ้านนะครับฉะนั้นวันนี้นะครับผมใส่ตัว BLA เข้ามาเป็น top pick ตัวแรกของใครที่จะเล่นธีมเรื่องของดักทาง Signal Tapering สำหรับในฝั่งของตัว Fed นะครับซึ่งก็จะได้ผล ทางอ้อม นะครับผลบวกทางอ้อมผ่านตัว Spread Yield นะครับโดยล่าสุดเนี่ยวันศุกร์ที่ผ่านมา bond yield ก็ปรับตัววันพฤหัสกับวันศุกร์เนี่ย bond yield ก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเด่นนะครับซึ่งเราก็เชื่อว่ามันก็อาจจะส่งผลให้ bond yield ในฝั่งของภูมิภาคอื่นๆเนี่ยค่อยๆทยอยปรับขึ้นในสัปดาห์นี้และ sentiment นอกเหนือจากที่ไอซ์พูดไปนะครับก็เข้าทางทั้งสามเรื่องเลยนะครับเรื่องแรกเลยก็คือจากเดิมที่คนคิดว่าประกันในไตรมาสสองจะไม่ดีแต่อันนี้ดูจาก first year premium ออกมาน่าจะหักปากกาเซียนได้สองราคาหุ้นถูกกดลงมาต่ำเทรด พี อี สิบเท่านะครับสามธีมการลงทุนเข้าทางด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย BLA ก็เลยเข้าทางทั้งสามเรื่องเราก็เลยเลือกเป็นหุ้นแนะนำในวันนี้สำหรับตัว BLA นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณทางไอซ์มากครับ